ไปอ่ะท่ามาท่ามาท่า
ไงนาย
ตอนนี้มึงไปเอาประตูมาทำสเก็ตเชลเลย
ของพ่อเหรอ
พ่อไปซื้อร้านของเก่าจะมาเปลี่ยนประตูพ่อ
อ้าว
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ BO YOSHI Channel ครับ กลับมาแล้วครับกับ EP 2 ของอะไรจะเป็นสเก็ตก็ได้ครับ EP 2 เราเกิดแล้วเว้ย
กินน้ำพริกอยู่ไม่ว่าง
ถุยกินไปเลย
ตอนนี้มีโปรโมชั่น
<laughs> ขายด้านด้านยิบหายเลย
ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะทุกคน 1 กระปุกลดทันที 10 บาท 2 กระปุกลดทันที 30 บาท คุ้มสุดๆ 3 กระปุกลดทันที 50 บาทไปซื้อได้นะคะ ที่น้ำพริกสองแสบแม่โบที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยค่ะ
ครับสำหรับ EP นี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ไอสัตว์มึงไม่ทำพี่อะไรกูเลย มึงมา มึงก็ขายแล้วมึงก็ไป ไม่คิดเลยว่าผลตอบรับจาก EP 1 จะดีขนาดนี้
เอาอีกแล้วเหรอ เอาอีกแล้วเหรอ
แน่นอนครับ EP 2 มันต้องเกิดอย่างรวดเร็วทันใจและไวอย่างยิ่ง
มันจะเอาอะไรได้อีกอะคือนึกไม่ออกแล้วอะ
นั่นนะสิ เราไปหากันดีกว่าสวัสดีทุกคนก่อน
อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BO YOSHI channel
EP 2 เรากลับมาแล้วครับสำหรับคำเรียกร้องของทุกคน
อะไรก็เป็นสเก็ตได้
ถูกต้อง
ตามกระแสตอนนี้เลย
วันนี้เราจะเอาอะไรมาทำสเก็ตกันเดี๋ยวมาติดตามกันดีกว่า
ไป
นี่ก็ด้นสดเหมือนกันนะ
ยังไม่รู้เลยเนี่ยต้องเดินหารอบๆบ้านนี่บอกเทคนิคทุกคนเลยว่าถ้าเรานึกไม่ออก
ยังไม่รู้เหมือนกัน ไป
เราต้อง แตะน้ำลายแล้ว
โอ้ยเหม็นน่ะ เราไปดูกันดีกว่าว่าเราจะใช้อะไรกันดีวันนี้ หัวเตียงไหม
ถึงจะได้นะ แต่มันใหญ่ไปไหมอะทำท่าดิ หนักไหมล่ะ
เป็นสเก็ตไม่ได้ ต้องเบานิดนึงต้องเน้นเบา
ต้องแบบว่ายกได้อะ
นี่ไหม
หน้าต่างแม่ดีกว่าเนี่ยกำลังพอดีเลย
หน้าต่างก็เป็นสเก็ตได้
ได้ดิ รับรองตัวงานเนี้ยเกิด
เกิดเรื่องอะไรเหี้ย
เรื่องแน่นอน
บางมันบางเหยียบไม่ได้เหยียบหัก
เฮ้ยยังเล่นได้เปล่า
เดี๋ยวเราจะต้องรื้อล้อเนี่ยไปใส่อันใหม่ของเราแต่เรายังไม่รู้ว่าเราจะใช้อะไรไง
หรอ หรือว่าวันนี้เราจะฟาวะเราจะไม่สามารถหาของที่อะไรก็มาเป็นสเก็ตได้เราจะจบด้วย EP นี้คือเราจะปิดอย่างแบบ
ปิดเลยแล้วกันไม่ทำละ
อย่าท้อแท้เว้ย
เร็วๆตัว เฮ้ย อะไรอะ อะไรอะ
This is a door หรือเปล่าเนี่ย
ประตูเหรอ
เอ้ยเอาป่ะเอาป่ะ
Oh, hell no!
เอ้ยอันนี้ไป2คนได้เลยนะ
ได้เหรอ
สเก็ต2คนนะเคยเห็นเปล่า
เฮ้ยเขาไม่กล้าขึ้นตัวไปกับพี่ชาติ
เฮ้ยไปกับพี่ชาติได้
ไปดิปะ
เฮ้ยเอาอันนี้เลยนะ
หน้าต่างไม่ได้เอาประตูก็ได้วะ
เอาประตูเลยวะไป EP นี้เราขอเสนอว่าประตูก็เป็นสเก็ตได้นี่ มา EP นี้เราขอเสนอว่าประตูบ้านก็เป็นสเก็ตได้
Oh, hell no!
เฮ้ยไงล่ะไงล่ะ นี
โอ้
่
อีกด้านหนึ่งมันเกิดอะไรวะ โหท่าเด็กเก็ตเด็กเก็ตเด็กเก็ตหน่อยโอ้โหเด็กเก็ตโอ้โห มึงอยู่กับที่
โอ้ ซ้อมไงซ้อมไปเดี๋ยวไปเอาเครื่องมือก่อนทุกคน
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะบทสรุปของเรานะคะก็ได้มาที่เรียบร้อยแล้ว ประตูบ้านก็เป็นสเก็ตได้บอกเลยงานนี้แจ่มมากต้องไปหาคนซ้อนท้ายสเก็ตพี่ยิ้มก่อนนั่นก็คือพี่ชูชาติ Crazy Car นั่นเองเพราะว่าสเก็ตบานนี้สเก็ตอันนี้มันใหญ่มากๆสามารถไปได้ถึง2คนไปดูกันว่าวันนี้จะมันแค่ไหนค่ะทุกคนพี่ชาติจะพลาดได้ไงนะ
โอ้โหพลาดทางงานก็ได้
อันนี้ไม่ธรรมดานะไปดู
จริงปะเนี่ย
อะไรก็เป็นสเก็ตได้ของยิ้มมัน
โอเคไปเดี๋ยวตามไปแต่ร้อนชิบหายเลยนะไว้ใจไม่ได้เนี่ยดูหน้าแม่งเจ้าเล่ห์
ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาไปห้างไปได้ซื้อปลากระป๋อง
ไว้ใจไม่ได้
ครับสำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับก็ มาชิมเฉาก๊วยของเราก่อนได้นะครับ
โอ้ยสัตว์
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวว่าตายไปแล้วเดี๋ยวมัวประตูใครมาเนี่ย
ตู ใครไม่รู้เห็นว่างอยู่หน้าบ้านไม่รู้พ่อซื้อมาใหม่เปล่าไม่รู้
ไอ้เชี่ยแบบประตูใครมา
ไม่เป็นไรวันนี้เราเอาไปก่อนเดี๋ยวถ้าพ่อบ่นก็เดี๋ยวก็ซื้อใช้เขา
ไม่ได้บ่นพ่อดานี่เดี๋ยวลูกวาง
อะไรก็เป็นสเก็ตได้โอ้โหขี้ฝุ่น
โอ้โห เหี้ยตาแทบบอด
สุดยอดอ่ะ
ทำทำไมนะพี่
ตาแทบบอด
ก็วางประตูไง
เริ่มกันเลย
ยิง ง่ายๆ เฮ้ย
เดี๋ยว
ให้มานั่งทำสเก็ต
สเก็ต
มานั่งส่องไฟอยู่ได้ เสร็จแล้วนะเนี่ย
ผมว่าประตูห้องนอนพ่อแน่เลย
เฮ้ยอย่างนี้ต้องลองดิวัยรุ่น
เด็กเกตเด็กเกต
ไอ้เหี้ยหยิบไม่ขึ้นว่ะ
วันๆแม่งหาแต่เรื่อง
เอาเฮ้ยพี่ช่วยดิ
อะไร
อะไร
ช่วยหัวคนนึงหางคนนึง
อ๋อ
ขึ้น2คนเลยเหรอ
รุ่นนี้เอาเล่นกันคู่
ตายคู่เลยนะ
ในประเทศไทยไม่มีหรอกเล่นสเก็ตบอร์ดคู่อ่ะจะบอกให้ เดี๋ยวนายอยู่หัวเลยเดี๋ยวเราอยู่ท้าย
ได้เลยอันไหนหัวไหนท้ายนาย
อันนู้นหัวนี่
นี่หัวเหรอนาย ไปนายไป
โอ้โห
ไอ้เหี้ยมันจิก
มันไม่ตรงกลางมันไม่กลางอ่ะ
เอางี้ เอางี้นายเขียนเลยเดี๋ยวนายขึ้นมาเลยเดี๋ยวเราประคองเอง
อ่ะ
เข้าที่
3, 2, 1, go!
โดดขึ้นมาเลยนายโดดขึ้นมาเลยนายโดดขึ้นมาเลยนาย ทำไมมันกระตุกอะนาย
ช็อตนี้ไม่ได้ ช็อตนี้ไม่ได้ติดเหลือง
It's been a long day without you, my friend.
ล้อหลุดเลยนายโอ้โห ประตูพังว่ะนาย
ประตูพังด้วยอ่ะแต่ภาพได้มากเลยเมื่อกี้โคตรหาเลยพี่
โอ้ยนายไอ้เหี้ยเก็ตพังว่ะนาย
โอ้โห ไงอ่ะ
เหี้ยเอ้ยเอาเข้าบ้านซ่อมก่อนไว้นายเอาอีกเอาอีก
เอาเข้าบ้าน มา
รอบสองรอบสอง
ตำแหน่งล้อใหม่ยังไงแม่งก็ดีกว่าเดิม
เอาไปเลย
ไอ้ประคองอยู่ตรงกลางไอ้นาย
มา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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหเอ้ย
ไอ้เชี่ยรถมา10 ล้อ
10 ล้อมา10 ล้อจริงๆ โอ้โหโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ทั พ่อมา
พ่อมาเหรอไหลไปหาพ่อเลย
ไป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 อ่ะท่ามาท่ามาท่า
ไงนาย
อันนี้มึงไปเอาประตูมาทำสเก็ตเชลเลย
ของพ่อเหรอ
พ่อไปซื้อร้านของเก่าจะมาเปลี่ยนประตูพ่อ
เอ้า
แล้วมึงทำไมไม่ไปเอาหลังบ้านเยอะแยะไปที่มันเสียๆมึงจะมาบ้าเลย
ขึ้น
เย็บ เดี๋ยวมึงไม่จ่ายกู ไม่เอา
ขึ้นโอ้โหกระโดดไปในนี่เลย
เดี๋ยวมึง
ไปจับพ่อนอนเนี่ย
ระวังดิ
ไอ้ยักษ์
นอนลง
ไอ้ยักษ์
ระวัง
แม่
พอแล้วผีมาก
คุณนอนไม่สมจริงอ่ะ นี่คุณนอนอย่างนี้
น็อตเนิร์ดหลุดหมดแล้ว
เข้าใจเปล่า
ไอเดียแม่งแต่ละอย่าง ดูดิ
ยังไม่หยุดอีกเหรอ
เฮ้ยมันว่ะ
ยังไม่หยุดอีกเหรอ
คนเหนื่อย
โอ้โห
มาช่วยกูเก็บ
นายเก็บด้วย นายเก็บด้วย
เก็บคนเดียวได้เหรอ
ล้อสเก็ตพังแล้วด้วยนะ
กว่าจะหาได้ต้องนานทำแม่งพังหมดเลย
ตอนนี้เขาเรียกสเก็ตคู่ไอ้นาย
ไอเดียมึงแต่ละอย่างนี่กูยอมมึงแล้วไอ้ยิ้ม
ฉลาดใช่ไหมพ่อ
โง่ดิ แม่งของดีๆแม่ง
พังหมดแล้ว
หมดสนุกเลย เลิกกลับบ้านดีกว่า
มึงก็สนุกกันแต่กูไม่สนุกกันที่ของกูเสียเลย
เดี๋ยวให้พ่อไปหาซื้อใหม่แล้วกันเนาะประตูงี้
ก็พ่อชอบซื้อของเก่าอะ
ร้านของเก่าอันไม่เกิน40 บาทหรอก
มันไม่ดี
โอ้โหสัตว์
40 บาท
โอ้ย40 บาท 40 บาทเหี้ยมึง
เจ็บไหมล่ะ
สเก็ตรุ่นนี้
ไม่
ช่วยหน่อยช่วย
ดีว่ะ
ขนาดไม้ลางแม่งอันหนึ่งกำปาก็ไปต้อง10
หน่อยนะ
20
รุ่นนี้ดีว่ะ
อันนี้40 บาท
รับแรงกระแทกได้ด้วย
สำหรับวันนี้นะคะ
เกือบเอามาพาดแดกกู
สิ่งที่
รถถีบ
โอเควันนี้นะคะทุกคนก็สมใจทุกคนเรียบร้อยแล้วได้ดูสเก็ตอะไรก็เป็นสเก็ตได้ EP 2 แล้วน่าจะเป็น EP สุดท้ายแล้วเพราะว่า
เหนื่อยชิบหาย
ล้อพัง
ล้อพัง
ถ้าคลิปนี้นะคะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้
ขอสัก
โบโยชิ Channel
50,000 ไลค์
50,000แล้วจะมีภาค 3มีอีกเหรอ
มีภาค3 ที่มันหนักกว่าเดิมแน่นอน
ยังมีหนักกว่านี้อีกเหรอ
หนักกว่านี้เหรอ
ได้เจออะไรแจ๋วๆแน่นอนคลิปนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้ที่มันเล่นไม่ได้เนี่ย